จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันที่2ของบรูซกัมเดี๋ยวผมจะไปที่กระดาษใหม่นะเห็นเขาบอกว่ากระดาษใหม่คนเยอะป่ะกระดาษใหม่ เพราะว่าผมได้ยินว่ากระดาษใหม่นี่คนมันเยอะนะแต่ว่าผมไม่เคยมากระดาษใหม่เลยอ๋อเนี่ยเหรอกระดาษใหม่ ทำไมเขาจะปิดกระดาษกันเหรอ
กระดาษปิดครับ มีอะไรกันล่ะครับ
พอดีว่าหมอโดนปล้นแบนเด็ตครับ
หมอโดนปล้น
ก็รวมกันตรงนู้นเลยครับพี่ ตรงนู้นเหรอ
ไปผู้หญิงออกผู้หญิงออกไม่เกี่ยวกับเราผู้หญิงออก
ผู้ชายเดี๋ยวอยู่ก่อนนะโอเคคุณชุดสูทตามผมมาหน่อยครับ
ครับ
ตามมาหน่อย โอเคมันมีการแจ้งมานะมันมีการปล้นกันหน้ากระดาษแล้วก็รูปพลสถานมันตรงกับคุณนะชายใส่ชุดสูทสีดำ
ใ
ช่ฮะเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย แต่รูปพรรณสถานมันตรงหนึ่งในคนร้ายนะครับใส่ชุดสูทสีดำ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตรวจสอบคุณหน่อยนะขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับชื่ออะไรคุณกำ กำ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้คุณชูมือขึ้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบ คุณหน่อยนะ
ครับ
โอเคผมอยากให้คุณใส่หน้ากากทั้งสองอันให้ผมดูหน่อยครับ
ผบตรงคนได้เลยใช่ไหม
หน้ากาก
ใช่ครับที่อยู่ในตัวคุณนะครับ
ได้ครับ เอ้า ไม่เป็นไร ตอนนี้คือ นี่ครับ
อยู่เขาบอกว่าอยู่
โอเคครับอีกอันหนึ่งครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
เรารีบใส่รีบถอด
โอเคคุณผู้ชายเดี๋ยวออกไปจากบริเวณนี้ได้นะครับผม
ไม่เป็นไรมันถือว่าไม่นั่น ไม่โดดเด่นไงรีบใส่รีบถอด ไปดีกว่า แล้วตอนนี้เราต้องอาบน้ำก่อนผมอยากอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปสมัครงานกันดีกว่า
เดี๋ยวว่าจะไปสมัครงานที่โรงพยาบาลหน่อยแบบว่าพนักงานขับรถรับหรืออะไรแบบนี้ว่าเป็นยามโรงพยาบาล เป็นยามโรงพยาบาลลองดูเราไปสมัครงานเนี่ยคืออย่างที่บอกอะผมจะเล่นโลใหม่ดังนั้นเราจะไม่ทำอะไรเก่าๆหรือแบบอะไรอย่างนี้แน่นอนแล้วก็คือโลนี้เนี่ยผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะไม่ทำชั่วดังนั้นก็คือเดี๋ยวจะไปสมัครเป็นยามรถเราเล็กไป เราจอดข้างลัมโบเลย
แล้วคุณหมอครับ
ครับ
คือมัน คุณหมอมาทางนี้เลยดิ คือมีผู้หญิงอยู่เยอะผมเลยไม่กล้าพูด
อ่าฮะ
ห้องอาบน้ำไปทางไหนอะ
ข้างหลังจ้า
โอเคครับขอบคุณครับหมอไม่ต้องไปด้วยหรอกผมผู้ชาย ต้องพาผมไปอาบน้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่ ห้องขวาสุดเลยครับ
อ๋อ โอเคครับ มันกูต้องทำอะไรคุณกำลังใส่เสื้อโอ้โห คุณต้องถอดเสื้อด้วย เย็ดแม่ลำบากรองเท้าก่อน ครับ ขอบคุณครับ
เอาตังค์ไปเท่าไหร่
คุณหมอครับคุณหมอครับ
กลัวนะค่ะว่าไงคะ
คือพอดีผมอยากจะติดต่อสมัครงานเป็นยามนะครับ
เขาอยากเป็นยามแบบบนี่ไงคุยกับพี่นพก่อนก็ได้
พอดีตะกี้ผมเห็นได้ยินข่าวว่ามีหมอ ถูกปล้น
ไอ้นะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์แดกเขาสับ
ดีขึ้นไหมครับ เฮ้ยนาย เห็นการเป็นบ้าเลย
คุณใจเย็น
มานี่ดิมึงเดินออกมานี่ดิ
อะไร
พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
เดี๋ยวใจเย็นกับคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณใจเย็นใจเย็น
มึงเดินออกมานี่ดิ
ใจเย็นค่ะคุณ
ไอ้แบ็คมีเรื่องเว้ยชื่ออะไรเราอ่ะ
ถามทำไม
อยู่แก๊งใครเราอ่ะ
ไม่มีแก๊ง
อยู่ใครชื่ออะไร
อาซังอาซังอาซังพออาซังอาซัง
ผมรบกวนเชิญคุณออกข้างนอกดีกว่าครับ เชิญครับเชิญ
ครับ
เชิญครับเชิญ
ครับ
ไอ้หมอนบถ้าเขาออกข้างนอกเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายอ่ะเขาหรือเปล่าน่ะ
อ๋อไม่ทำอะไรหรอกครับชื่ออะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ซังเป็นไร
ฮะ
เป็นไรซังเป็นไร
ไม่เมื่อกี้แค่ ให้ดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ฟังเย็นฟังเย็นฟังเย็น
ไอ้โดนหมอโดนหมอ
อะไรอ่ะ
ซังอย่าใส่ลงไปอย่าใส่ลงมาซัง
มาดิมาดิออกมาดิมาดิ
โอเคทุกคนระวังตัวครับทุกคนระวังตัว
มาดิหยุด โอ้ย เกลียดจังวะ
ไม่รู้มันไม่ยอมบอกชื่อเนี่ย
อยากได้ผ้าพันแผลนะครับ
หนึ่งพันให้
เฟิร์สทำแผล
มีใครคุยอ่ะเหงาเหรอ
เงินในกระเป๋าสั่นเลยอ่ะอยากจ่ายตำรวจ
ครับ
หมอครับผมโดนหมากัดอยากรักษา
หาไปวอร์ดซีช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหม
ผมอยากรักษานะครับผมโดนหมากัด
ไปรักษาในวอร์ดซีครับ
หมากัดไอ้สัตว์หมากัดหมากัดเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โยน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 
หมอผมอยากแจ้งความ ผมอยากแจ้งความคุณหมอ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อ๋อเดี๋ยวรอหมอสักครู่นะหมอไปเอาเบตาดีนก่อน
ครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็เดี๋ยวนอนพักสักครู่นะ
ครับ
เดี๋ยวหมอขออนุญาตให้บินนะครับ
ครับ กูโดนกระทืบในโรงพยาบาลกูได้บินด้วยโอเคดี คุณหมอครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
นั่นน่ะแล้วพวกนั้นน่ะ รับล่อเห็นไหมนะ นั่นน่ะโคตรเนียนเดี๋ยวก่อนนะ คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
ไม่ครับไม่
ไปส่งผมโรงพักไหมครับผมแต่อยากแจ้งความ
ครับขึ้นมานะครับ
ครับ มา ไอ้ตังก่อนคนแรกอ่ะกูจะเล่นมึงไม่ต้องห่วงแล้วไอ้ผู้ยินมันมายืน ปัญญาอ่อนคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ว่ามึงคิดจะทำอะไรกันอ่ะเว้ยถามจริงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมึงรู้ เดี๋ยวมึงรู้กูจะเล่นมึงก่อนเลยอ่ะอาซังกับถั่วงอกอ่ะสองตัวกูรู้กูติดรถตำรวจมาแค่นี้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว โคตรกาก
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนะครับ
ครับ คือเราจะแบบติ่มๆนะแต่คือเราก็ไม่ยอมให้ใครมาหาเรื่องอยู่แล้วแหละ อยากแจ้งความนะครับ
อ่ะโอเคฮะเรื่องอะไรครับ
มีห้อง ที่เป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับคือผมอยากจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
โอเคข้อหาทำร้ายร่างกายนะ
ใช่ครับ
โดนทำร้ายที่ไหน
หน้าโรงพยาบาลครับ
โอเคหน้าโรงพยาบาลนะโอเคคุณพอจะทราบพอจะจำรูปสถานได้ไหม
อ๋อผมรู้เลยแล้วครับว่าเป็นใคร
ใคร
แล้วก็คือมีพยานประมาณ10 คน
10 คนเลยเหรอ
คือเป็นหมอครึ่งโรงพยาบาลนะครับ
หมอครึ่งโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดคนทำร้ายผมชื่ออาซังแล้วก็ถั่วงอก
อาซังถั่วงอกนะ
ครับผม
โอเคอาซังกับถั่วงอกเป็นคนทำร้ายคุณชื่ออะไรครับ
ผมบรูซกัมครับ
โอเคบรูซกัมนะอาซังกับถั่วงอกใช่ไหม
ครับผมแล้วก็คือผมอยากจะลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเลยเพราะว่าเขาข่มขู่ที่จะทำร้ายผมคือถ้าหลังจากเนี้ยเกิดอะไรขึ้นกับผมมีอาซังเนี่ยแหละครับแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็เพื่อนๆเขาเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาขู่ทำร้ายผมไว้แล้วก็เขาไปดักผมที่หน้าโรงพยาบาล
โอเคเดี๋ยวผมบันทึกไว้แล้วกันนะถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณผมก็จะเพ่งเล็งไปที่สองคนเขาก่อน
อันนี้ลงบันทึกเพิ่มเติมไว้ได้เลยครับว่าผมเพิ่งเข้าเมืองมาผมไม่มีศัตรูเลยเพิ่งมีพวกเขาเนี่ยแหละที่มาหาเรื่องผม
อ๋ออันนี้คือคุณเป็นประชาชนใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ2 วัน
เข้ามาวันไหนฮะ
2 วันครับ
เขามีเรื่องอะไรกับคุณหรือเปล่าทำไมเขาถึงต้องมาอย่างเงี้ย
คือเหมือนเขาคุยโทรศัพท์เสียงดังอยู่ใน โรงพยาบาลผมก็ทักเขาไปแค่ว่าเฮ้ยทำไมนายเสียงดังจังแค่นั้นเองเลยครับผมโดนเลยครับ
โอเค
หาเรื่องยับยับ
จริงๆคุณก็มีสิทธิ์ไปเตือนเขาได้อยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆที่โรงพยาบาลเขาห้ามใช้เสียง
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมบันทึกประจำวันไว้ให้แล้วก็คุณก็ระวังตัวแล้วกันช่วงนี้
โอเคทางเราได้รับแจ้งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะตามให้นะคุณชื่ออะไรนะ
บรูซกัมครับ
โอเค2 คนใช่ไหม ล็อบสเตอร์
มีคุณแบ็กกับคุณอาตังผมเห็นแน่ๆครับ
ใช่แล้วก็คนที่ชื่อถั่วงอกด้วยครับ
โอเค2 คน
ลุมต่อย
ออกหมายเรียกมาเลยออกหมายเรียกมาเขามาแล้วก็ติดต่อเขาไป
ลงบันทึกประจำวันกับคุณตำรวจคนนี้ไปแล้ว ว่าผมถูกข่มขู่ด้วยว่าถ้าเกิดอะไรกับผมหลังจากเนี้ยคือก็มีพวกเขาเนี่ยแหละ
โอเคอ่ะเจ้าที่ นำเขาไปทำขั้นตอนแล้วก็ออกหมายเรียกเข้ามา
ผมไปให้ปากคำกับใครได้บ้างนะ
เนี่ยครับมาแล้วมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวช่วยเขาเรียกไงอะเล่าตั้งแต่เริ่มให้ผมฟังใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหม
ผมเนี่ยไปอาบน้ำที่โรงพยาบาล แล้วพอดีเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังจะเดินออกมาผมก็กำลังจะคุยกับคุณหมอว่าแบบผมได้ยินก่อนหน้านี้ว่าแบบมีหมอถูกปล้นผมก็เลยอยากจะมาสมัครเป็นยามเพื่อแบบว่าคอยดูแลความเรียบร้อยไหมต้องการไหมเพราะผมเองก็เพิ่งเข้าเมืองใหม่ และทีนี้เนี่ยระหว่างที่ผมกำลังคุยเนี่ย คนที่ชื่ออาซังเนี่ยเขาคุยโทรศัพท์หรือวอเสียงดังมากผมก็เลยพูดไปว่าเฮ้ยนายทำไมเสียงดังจัง แล้วพอตรงนี้ปุ๊บเขาก็มาแบบ ตามสไตล์นักเลงทั่วไปครับแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเฮ้ยมึงชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ครับและคือระหว่างนั้นอ่ะผมก็พยายามไล่เขาไปเพราะผมไม่อยากคุยกับเขาผมก็บอกว่าผมไม่คุยไปไกลไปไกลออกไปไกลอะไรประมาณนี้ครับ แต่คือเขาก็ยังมาป้วนเปี้ยนล้อมผมพอมันเริ่มวุ่นวายคุณหมอก็ไล่ผมออกมา นอกโรงพยาบาล แล้วก็คือพอออกไปนอกโรงพยาบาล ผมก็โดนคนที่ชื่ออาสังมาลุมต่อยพร้อมกับเพื่อนของเขาที่ชื่อถั่วงอกพอลุมต่อยแล้วเนี่ยก็มีคุณตำรวจแหละครับมาระงับเหตุ แต่ก็คือไอ้หมอนั่นอ่ะมันก็ยังเดินป้วนเปี้ยนแล้วก็ข่มขู่ผมกูเอามึงแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยืนฝั่งโน้นครับยืนฝั่งโน้นเลยคุณยืนตรงกลางเลยครับ
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเรื่องนะครับผมอยากให้ทุกคนนะ วางอารมณ์เป็นกลางนะครับถ้ามีอารมณ์เข้ามาแทรกเกี่ยวผมจะเริ่มทำการดำเนินคดีทันทีนะนี่เราเรียกมาเกลี่ยไก่และเจรจานะครับโอเคทุกอย่างพร้อมพี่ป๊อปเริ่มได้ครับ
ผมอยู่เซ็นเจเจรจาเลย
โอ้โห
ยืนกลางโต๊ะ
โอเคนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับวันนี้คือเหตุคือผมขอให้เป็นการไกล่เกลี่ยและเจรจากันนะครับอะไรที่บาดหมางกันขอให้มันจบในที่ห้องนี้ได้จะจบได้ก็ดีนะโอเคแล้วก็ในเหตุการณ์นี้ได้ทำการสอบถามได้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวครับคุณตำรวจ ผมขอขั้นนิดหนึ่ง
ว่าไง
ผมโดนลุมทำร้ายร่างกายนะครับแล้วผมตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเอง
เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังนะว่าทำไมผมเอาข้อหาทะเลาะวิวาทข้อหาเดียว
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเดี๋ยวพอเราก่อนนะเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคุณบูธนะอันนี้ผมขออนุญาตพูดในมุมผู้เริ่มเหตุก่อนแล้วกันนะครับคุณบูธ อันนี้ผมเอาเรื่องคำพูดคำจาก่อนนะครับโดยนะครับการที่คุณเดินไปคุยคุณเดินไปพูดคำนั้นกับคนที่คุณไม่รู้จักเนี่ยแล้วเขาทำการคุยวอกับเพื่อนเขาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณโอเคไหมถ้าเกิดเป็นคุณที่โดนเนี่ย
ถ้าเขาไม่โอเคเขาพูดกับผมดีๆได้ครับ
คุณครับผมขอพูดก่อนว่าคนเปิดคือคุณถูกต้องไหมเมื่อไม่มีการเปิดมันจะมีเรื่องต่อไปไหม
ด้วยคำพูดใช่ครับและด้วยเรื่องร่างกายล่ะครับ
เรื่องร่างกายเนี่ยมันตามมาแน่นอน
ถ้าเกิด
ใจเย็นใจเย็น
พูดไม่ดีเขาสามารถแจ้งความผมหมิ่นประมาทหรืออะไรอย่างนี้ได้ครับไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายผมถูกต้องไหม
ก็คือพอคุณพูดคำนั้นเสร็จปุ๊บฝั่งอาซังก็ไม่พอใจถูกต้องไหมเขาก็เลยไปทำการเดินไปคุยกับคุณด้วยโอเคโทสะเหมือนกันแหละอารมณ์บวกกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหมอเชิญออกไปหน้าโรงพยาบาลถูกต้องไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานทะเลาะวิวาทถูกต้องไหมเกิดการชกต่อยเกิดขึ้น2 ต่อ 1
ต่อยผม
แล้วคุณสู้ไหม
ผมป้องกันตัว
มันก็คือสู้กลับเลยครับ
สู้กลับใช่ไหมล่ะยืนยันให้ผมหน่อยว่าสู้ นั่นแหละ
คือคุณตำรวจครับคือถ้าหมิ่นประมาทก็คือหมิ่นประมาททำลายร่างกายก็คือทำลายร่างกายเก็ตไหมครับ
ได้อันนี้คุณแจ้งความได้เลย
ผมแจ้งไปแล้ว
คุณจะ
ผมแจ้งไปแล้วไง
ได้ครับได้แต่สุดท้ายแล้วผมจะบอกก่อนไงว่าคุณเลือกที่จะไปเปิดกับเขาอ่ะคือดุยคุณจะไปพูดอย่างนี้กับใครไม่ได้นะครับ
ใช่ครับคุณตำรวจเตือนผมถูกต้องแล้วครับจบตรงนี้ถูกต้องไหม
แล้วส่วนเรื่องคุณจะดำเนินคดีอะไรเดี๋ยวเราว่าครับเขา
ก็นี่ไงครับก็ว่ากันเลยครับก็ว่า
โอเคนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ผมต้องการให้คุณไก่เกลี่ยกันครับเพราะหนึ่งครับในเหตุการณ์นี้แน่นอนคุณออกไปคุณไม่ปลอดภัยครับแล้วผมไม่สามารถปกป้องคุณได้ 100% คุณผมพูดเลยนะการที่คุณไปพูดอะไรอย่างเงี้ยกับใครที่คนไม่รู้จักอ่ะมันไม่มีใครมาพอใจหรอก ผมต้องการให้คุณวางตัวให้ถูกเพื่อใช้ชีวิตในเมืองนี้
ดังนั้นก็คือคุณตำรวจก็บอกเพื่อเป็นห่วงผมแค่นั้นจบครับ
โอเคแล้วแต่คุณละกันโอเคเอาเป็นว่าพวกคุณจะไก่เกลี่ยไหมคุณบุ๊ทจะไก่เกลี่ยไหมหรือคุณอยากดำเนินคดีผมจะเอาโทษเลยตามที่คุณบอกเลยไหม
ก็คือก็คุณตำรวจก็ได้รับรู้จากผมไปหมดแล้วนะครับต้องการอะไร
โอเคครับโอเคเดี๋ยวใครเป็นคนเริ่มทั้งหมดเลยต่อยใครเป็นคนเปิด ถั่วงอกเป็นคนเปิด
ได้ครับ
คุณผมเอาตรงนี้เลยทำร้ายร่างกายครับแน่นอนครับทำร้ายร่างกายคุณเลยหนึ่งครับคุณจะเรียกค่าทำขวัญไหมสูงสุดครับได้เลย 20,000 เอาไหมทรวิวาทผมให้ทุกคนครับคุณด้วยคุณโดนด้วยครับแต่ถั่วงอกจะให้โดนเพิ่มครับทำร้ายร่างกาย1ครับข่มขู่2ครับเพราะว่าข่มขู่ในที่นี้คือการที่เขาทำให้คุณเกิดความกลัวคือการที่คุณโดนทำร้ายคุณต้องป้องกันตัว2-1ถูกต้องไหม
ครับ
โอเคอาซังด้วยดิโอเคเดี๋ยวอาซังโดนด้วยคุณจะเรียกเงินสูงสุดไหม
ได้ครับ
สรุปผมมองว่าตอนนี้การเจรจาผมมองตรงเลยนะครับเจรจาไม่ได้นะครับโอเคครับคุณแบ็คแล้วก็คนอื่นออกไปก่อนนะ หมอครับขอบคุณมาก
แต่ว่ามันยอมความเลยไม่หรอกคือตำรวจเขาอยากไกลเกลี่ยแต่คืออย่างผมเนี่ยผมคงไว้แล้วว่าผมจะไม่อ่อนข้อให้กับความชั่ว
ใช่ไหม
ใช่ปะดังนั้นไม่มีมานั่งไกลเกลี่ยมานั่งโอ้ ไอ้พวกผู้ร้ายใจชั่วหรอกพฤติกรรมจะไม่อ่อนข้อให้กับความชั่ว
โอเคคุณบุ๊ทคุณโดนทั้งหมด 7,000 ดอลลาร์นะ
ครับ
ส่วนจำนวนวันนะครับคุณจะโดนทั้งหมด20 20 40 วัน แล้วเดี๋ยวผมให้ คนไปกดเงินให้ 20,000 คุณเรียกสูงสุดใช่ไหม
ครับจะเอามาจ่ายค่าปรับเนี่ยแหละไอ้สัตว์
ไม่ทำอะไรโดนหมายเรียกทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณบรูซครับเดี๋ยวผมขอบอกคุณนิดนึงโทษของคุณบรูซตอนนี้อยู่ที่40วันนะครับเดี๋ยวผมเอา20วันนะแล้วคุณจะโดนจำอยู่ที่สน.นะครับผมจะไม่ให้คุณไปจำที่เรือนจำนะครับ
ครับ
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้คุณเป็นเป้าคุณรู้ตัวไหม
คุณตำรวจครับผมไม่อ่อนข้อให้กับความชั่วครับไม่ว่าจะยังไง
โอเค ผมเอาเป็นว่าผมเอาใจช่วยคุณนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าไง
สิ่งที่ตำรวจพูดเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมอุ่นใจเลยแม้แต่นิดเดียวคำพูดที่ว่าพวกผมปกป้องคุณไม่ได้หรอกนะ ผมฟังแล้ว
คือคุณ ผมขอพูดตรงๆที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะหนึ่งครับ ผมไม่สามารถปกป้องคุณได้24ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ
ครับ
คุณไปอยู่ไหนผมจะตามคุณไปตลอดได้ไหม
แต่ มันไม่ใช่คำพูดที่จะเปิดออกไปต่อสาธารณชนหรือ
ทุกคนรู้ครับอันนี้ผมพูดคือที่ผมพูดตรงนั้น
ต่อหน้านักเรียน ต่อหน้านักเลง ครับผม
ที่ผมพูดตรงนั้นเพราะผมต้องการให้คุณไกล่เกลี่ยครับผมต้องการให้คุณ
ผมไม่อ่อนข้อ
คุยกับเขาดีๆเพื่อ
ให้กับความชั่ว
ก็เนี่ยมันเป็นปัญหาที่คุณไม่ยอมครับเพราะว่าหนึ่งครับผมเลยเพื่อเลือกที่จะพูดตรงนี้แล้วผมไปต้องไปพูดกับเขาว่าอย่าทำอะไรคุณเพราะผมหนึ่งครับผมรู้จักเขาผมรู้จักพวกเขาผมรู้ครับพวกเขาเป็นยังไงครับผมรู้คุณต้องฟังผมก่อนคุณเพิ่งเข้าเมืองผมรู้ครับแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมในสิ่งที่ผิดผมรู้ครับคุณไม่ยอมอ่อนข้อให้เรื่องนี้แต่แล้วความปลอดภัยของคุณจะอยู่ที่ไหนคุณห่วงชีวิตคุณไหมคุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณยึดมั่นผมรู้ครับ
ใช่ครับ
แต่ความปลอดภัยของคุณ
งั้น
ล่ะ
ผมขอถามคุณตำรวจ คำเดียวสั้นๆ
อ่ะ ได้ครับเอาเลย
คุณตำรว
เอาเลยครับ
จยึดมั่นในอะไร
ผมยึดมั่นในกฎหมายอยู่แล้วครับถ้าเกิดคุณคิดว่าผมไม่ยึดมั่นในกฎหมายผมร้อยตรีป๊อปอายครับ รองสารวัตรของกรมตำรวจครับแล้วผมอยู่สืบสวนสอบสวนครับคุณเชื่อผมเถอะผมปกป้องทุกคนผมตรงฉินจะตายแต่สิ่งที่ผมพยายามจะปกป้องคุณอยู่ตรงเนี้ยว่าคุณพยายามใช้ชีวิตให้สงบสุขผมไม่ต้องการให้คุณไปตกเป็นเป้าพวกเขาถ้าคุณโดนอุ้มไปผมจะมีทางไปช่วยคุณยังไงผมจะช่วยคุณได้วิธีไหนบ้าง
แล้ว คุณตำรวจไม่ได้อาบน้ำด้วย ครับ คุณตำรวจครับคือเรื่องเป็นห่วงเนี่ยผมเข้าใจนะ
อ่ะ โอเคช่างมัน
แต่คือการที่คุณตำรวจแสดงออกในที่สาธารณะแบบนั้นน่ะมันก็คนละเรื่องกับที่คุณเป็นห่วงผม
โอเคโอเค โอเคโอเคถ้างั้นถ้าคุณคิดอย่างนี้อย่างเดียวตามนั้นครับผมไม่คุยแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าคุณจะมีทัศนคติกับผมอย่างนี้เอาเป็นว่าผมไม่ใส่ใจแล้วกันแต่สุดท้ายผมอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ครับ ครับ
โอเค20 วันนะผมเอาตรงนี้แล้วกันผมไม่ให้คุณไปอยู่ในนั้นครับมันอันตรายกับคุณแล้วกัน
ครับ ตามสบายครับแต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจในมุมมองคุณตำรวจนะผมเข้าใจในมุมมองตำรวจนะว่าคุณตำรวจเขาแบบว่าเขาไม่อยากใจผมได้รับการกระทืบจากไอ้พวกแก๊งใหญ่อะเข้าใจไหม
ด็อกเตอร์ดูเวลาหน่อย
แต่คือ
เฮ้ย
การใช้คำพูดของเขาเนี่ยมันเอ็นเอียงไงแต่คือโดยเจตนาเข้าใจแต่คือมันเป็นโลของเราไงที่ผมจะไม่อ่อนข้อแม้ให้กว่าความชั่วเลยแม้แต่นิดเดียวเจตนาของตำรวจอะดี แต่คือคุณตำรวจอะเขาพยายามพูดแบบให้ผมยอมอะเข้าใจป่ะอ้อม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 แบบให้ผมยอมซึ่งถ้าเกิดว่าผมไปยอมเนี่ยมันจะขัดต่อตัวผมทันทีเข้าใจป่ะแล้วผมก็ไม่ยอมมันก็เลยกลายเป็นว่าตำรวจเขาแบบไอ้นี่ทำไมมันไม่ยอมวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมึงจะตายเอานะเว้ยเดี๋ยวมึงจะซวยเอานะเว้ยเดี๋ยวมึงจะโดนอุ้มนะเว้ยทำไมมึงหัวดื้อแบบนี้เนี่ยอะไรแบบเนี้ยแต่คือมันไม่เหมาะตรงที่ว่าตำรวจมันไปพูดจาอ่อนแอต่อหน้าโจรน่ะแล้วต่อหน้าผมอ่ะเข้าใจป่ะตรงนั้นน่ะไม่ควรพูดคือถ้าเป็นห่วงผมแล้วมาพูดกับผมเป็นอย่างเงี้ยโอเคเลยนะเห็นป่ะแต่คือไอ้การที่ตำรวจไปพูดแบบต่อหน้าโจรต่อหน้าเจ้าทุกข์ต่อหน้า บุคคลที่สามคือหมอทั่วไปอะไรเงี้ยว่าแบบ ในมุมที่ตำรวจอ่อนแอผมเลยไม่โอเคไงคือแบบผมถึงได้ถามไงว่าคุณตำรวจครับคุณตำรวจยึดมั่นในอะไรเข้าใจปะคือยึดมั่นในกฎหมายแบบแค่กฎหมายถ้านี้คือจบละ คือแบบยึดมั่นในกฎหมายแบบ หน้ากระดาษ ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือจบละเข้าใจปะผมถึงได้ถามไงว่าคุณตำรวจยึดมั่นในอะไรแต่ของผมเนี่ยยึดมั่นในคุณธรรม
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยหนุ่มชื่ออะไรอ่ะบุสป่ะเนี่ย
Yes
บุสได้ข่าวว่าเมื่อกี้ ไม่โอเคกับตำรวจแล้วมีอะไรเปล่า
ผมแค่ไม่โอเคที่แบบคือคุณตำรวจเนี่ยเขาเป็นห่วงผมผมเข้าใจ อย่าเลยลืมแปลงเสียง
เล่าให้ผมฟังได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้มาว่าอะไรไม่ได้มาว่าอะไรบูสนะแต่ว่าแบบ
ขอโทษครับ
อะไรขึ้นพอดีไอ้นั่นเป็นลูกน้องผมไง
พอดีหวัดลงคอครับ คือไม่ได้ไม่พอใจครับคือคุณตำรวจเนี่ยเขาเป็นห่วงผมและคือผมโดนแก๊งใหญ่เขาแบบลุมทำร้ายลุมขู่ แต่ว่า คุณตำรวจเนี่ยเขาพูดเหมือนแบบผมควรยอมไก่เกลี่ยเพื่อที่จะแบบว่าเดี๋ยวผมจะซวยอะไรเงี้ยแต่คือผมแบบยึดมั่นมาตลอดว่าผมจะไม่ ข้อให้กับความชั่วเขาพูดแบบผมควรยอมเขาเพราะไม่งั้นผมจะตายอะไรทำนองเนี้ย
ไม่หรอก อ๋อเขากลัวคุณจะโดนอะไรเพราะไอ้พวกนั้นอิทธิพลไง
ใช่ใช่ครับแต่คือเรื่องของเรื่องก็คือผมไม่กลัว
เฮ้ยเจ๋งว่ะเองแม่งเจ๋งว่ะงั้นผมถามนิดนึงแ
ครับ
ล้วไปมีเรื่องกันยังไง
คือ
ถ้าเจอคนอย่างนี้มาก็น่าสนใจ
ถามว่าชอบนะชอบนะเว้ยกูชอบนะเว้ยคนแบบนี้แต่แค่เป็นห่วงที่ว่า คือเพิ่งเข้ามาแล้วเปิดแก๊งไหนไม่เปิดคือผมพูดตรงๆแล้วกันนะคุณเปิดกี่แก๊งแค่นั้นเองมันเอาตายอะครับเข้าใจอารมณ์ไหม
ครับ
ผมหวังว่าคุณจะไม่ท้อนะครับยึดมั่นอันเนี้ยอย่าท้อ
คุณตำรวจครับ
เอาจริง
ไม่มีทางที่ผมจะท้อ
คุณน่ะเหมือนผมตรงๆผมรู้แต่แค่ผมเป็นห่วง
ข้างบนมันยังอยู่กันปะ
โอเคโซ่โซ่โซ่
ครับผม
มีอะไรกันไปหมดแล้วโอเค
คือถ้าเกิดว่าพวกมันจะมาจับผม หรือแบบว่าลุมฆ่าผมเป็นเพราะว่าผมไปหาเรื่องพวกนี้นะพวกมันกระจอกมากๆเป็นโจรที่กระจอกมากๆอะไรวะ ก็จริงไหมล่ะคือถ้าเกิดว่ามันจะมาโจ๊ะเจ๊ะผมด้วยเรื่องแค่นี้แล้วก็กระจอกมากๆอะพวกมันอะเฮ้ย โลมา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  โลมาก่อน วิตายละโลมาก็ไม่อยู่ใครส่งข้อความหาผมอะ อัศวินไหนวะ ผมได้ยินใครเดินบอกว่าชุดตามล่าคน เลอะเทอะครับ นี่แก๊งกูมันกระจอกลงถึงขนาดมาตามล่าคนคนเดียวแล้วเหรอ ถามจริงแก๊งกูมันกระจอกได้ขนาดนี้แล้วเหรอแก๊งกูมันกระจอกจนถึงขนาดต้องมาตามล่าใครไม่รู้
บรูซโทรมาเหรอ
ผมมีเรื่องจะคุยนิดหน่อยนะ
เอาได้สิอยู่ไหนอ่ะผมเพิ่งมากะลา
อ๋อเพิ่งมาเดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่า
สถานที่อีกทีแล้วกันพอดีว่ามีคนมาหาเรื่องผมอะแล้วผมก็เลยแบบ คือตอนนี้ผมถูกหาเรื่อง แล้ว
อ่าฮะ เองอยากทำอะไรมันแล้วล่ะ
ผมไม่ได้อยากทำอะไรหรอกแต่คือผมไม่อยากไปมีเรื่องอะแต่ว่ามันน่าจะเป็นพวกชั่วๆนะครับมันมาทำร้ายผมแล้วก็รุมทำร้ายผมแล้วก็ข่มขู่ว่าจะฆ่าผม
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้ฟังได้ไหมล่ะ
ได้เลยได้
ครับผม เย็ดแค่
อ๋อบรูซสวัสดี
สวัสดีครับคุณโลมา
สวัสดีอยู่ใกล้เลยข้ากำลังขายปูเอาไปหน่อยป่ะขายปูป่ะ
ขายปูก็น่าสนนะครับ
น่าสนน่าสนว่าน่าสน
ผมก็วันก่อนผมก็ขายผมก็ได้เงินมาหลายหมื่นเดี๋ยว
มันเยอะนะมันเยอะนะ
ให้ค่ารถพี่โลมา
อุ้ยไม่เอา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 
พอดีผมเก็บเงินได้49,000แล้วครับ
โห โหเองขยันเนี่ย
ถ้าคนดีกับเราเราก็จะดีด้วยนะ
เองโดนหาเรื่องไงอ่ะ
อ๋อ คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่รู้จัก แต่ถ้าพี่น่าจะรู้จักอ่ะเขาชื่ออาสั่งแล้วก็ถั่วงอกใช่พี่รู้จักไหม
รู้จักครับแต่เชิงสนิทไหมผมไม่สนิทเพราะผมไม่เคยอยู่แก๊งเดียวเขานะ
ครับ
แต่พวกไอ้พวกนี้มันอยู่มานานแล้วแหละแต่ก็อยู่มันรุ่นเดียวผมนะผมก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะ
ครับ
เฉยๆครับแต่มันทำอะไรเองอ่ะ
นั่นแหละคือผมมันก็ไม่ได้กลัวเขาหรอกแต่คือ ไม่รู้ว่าพี่โลมาได้ยินข่าวหรือเปล่านะครับ ว่ามันมีโจรปล้นแบนเดดของ
ได้ยิน
ใช่ทีนี้เนี่ยวันนี้ตอนผมเข้าเมืองมาเนี่ยผมได้ยินว่ามันมีการปล้น
เอาเงี้ยผมให้ปืนได้เอาปะ รักษาตัวเองไป ไม่ต้องยิงหรอกแต่แบบว่าคุณเก็บไว้ติดตัวมันยังดี
คือคุณโลมาครับคือผมไม่อยากฆ่าใครครับ คือถ้าเกิดว่าผมไปพกปืนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิด ผมเดือดร้อนผมจะพึ่งตำรวจก็ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันจับถ้ามันตรวจนะ
ใช่ครับมันจะกลายเป็นว่าผมจะไม่ ดี
ไม่ยิงเลยนะเนาะ
ใช่ครับผมไม่อ่อนข้อให้พวกมันหรอกแต่ผมจะไม่ตอบโต้พวกมันด้วยความรุนแรงใช่แล้วก็คือ
โอเค
ให้คุณโลมาได้ยินจากผมน่าจะดีกว่าได้ยินจากคนอื่น
โอเคข้าไว้ใจเองข้าไว้ใจ
ส่วนเรื่องระยะยาวเนี่ยผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับพวกเขาหรอกเอาจริงๆอ่ะเพราะผมเองก็เพิ่งเข้าเมืองผมจะไปยุ่งกับพวกเขาทำไม
อืมใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
เพียงแต่ว่าผมไม่ชอบที่ว่าเขามาหาเรื่องแล้วก็ลุมรังแกผม
คือคุณหลบไปเลยก็ได้นะแต่คือผมไม่แอบยิงให้คุณก็ได้นะ
โอ้ไม่ดีครับ
ใช่ก็ผมไม่หลบยิงให้คุณก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้มีแก๊งไงแล้วผมก็ไม่ขายคุณหรอกเพราะผมก็ไม่รู้จักเขาอะผมไม่รู้จะขายคุณไปทำไม
คุณโลมาครับคือ
อ่า
ผมเนี่ยยึดมั่นในความยุติธรรม แต่คือผมมองว่าถ้าเราไปยิงเขาเนี่ยเราจะไม่ต่างอะไรจากเขาเลยนะครับ
อ่าฮะ ก็ใช่
ใช่ครับเรา
ก็ใช่
ไม่ทำตัวแบบเหมือนพวกเขาดีกว่า
ก็ดี
ครับแต่ว่าคุณโลมาถ้าจะมาสุงสิงกับผมช่วงนี้ผมว่าไม่น่าจะดีนะครับเดี๋ยวจะคุณโลมาจะได้
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซวยไปด้วยถ้ายังไงคือตอนเนี้ย
นั่นแหละ เอางี้ดีกว่าคือข้าไม่สูงสิงแล้วเรื่องนั้นแต่ถ้าเอง
ครับ ครับ
แต่ก็ดีแล้วที่เองบอกข้ามาก็คือข้าก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย
ครับ
เองประสบปัญหาแล้วก็บอกได้คือข้าก็ช่วยได้ที่ช่วย
ถ้าไงเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวจะไปขุดปูอะไรทำนองนี้เพราะว่า
ก็ อือฮึ เองขุดปูเหรอ
ถ้ามันมาผมคิดว่าผมจะตีกันเชียงหนีมัน
โอ้ยเดี๋ยวไว้นะ
ใช่
เดี๋ยวไว้เลย
เฮ้ยมีรถจอดอยู่นั้นเหี้ยแล้วรถมาไอ้สัตว์เยอะโอ้กูโดนแล้ว กูจอดอยู่แล้วคิดว่ากูกลัว
ต้องการอะไรจากผมเนี่ย มากันตั้งเยอะตั้งแยะไม่อายกันเลยไงครับน่าแปลกนะครับที่คนมีอิทธิพลอย่างคุณเนี่ยมารุมรังแกคนที่ไม่มีใครมีแต่พวกตุ๊ดนะครับที่รุมทำร้ายคนอย่างเดียว
เฮ้ยมึงอะแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย